สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel EGA ZONE Official นะฮะโซนของเราเกมเมอร์นะครับผมวันนี้อย่างที่บอกไปในคลิปรีวิวของ EGA Type M3 นะฮะเมาส์ตัวนี้นะฮะที่ผมถืออยู่นี้นะครับผมคลิปนี้เราจะมาใช้งานซอฟต์แวร์ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะเราต้องดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ก่อนนะครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรา EGA Zone นี่นะครับผมนี่ตรงนี้เลย นี่คือหน้าตาของซอฟต์แวร์เมาส์ EGA Type M3 นะครับซึ่งเมาส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเมาส์ที่สามารถตั้ง macro ได้ทั้งหมด หก ปุ่มด้วยกันนะครับผมแล้วมี สอง สีนะฮะแต่ว่าวันนี้ที่ผมหยิบมาก็คือสีขาวนั่นเอง เพราะว่าอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของผม EGA เนี่ยไม่ค่อยมีเมาส์ที่เป็นสีขาวเท่าไหร่นะเออก็จะมีตัว เอ็ม สอง นะที่มีสีขาวนะจะเจอรูปเมาส์ครับอยู่ตรงกลางนะฮะมันก็จะมีตัวเลขบอกนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซึ่งมันจะเป็นตำแหน่งที่บอกว่าปุ่มไหนเนี่ยสามารถตั้งโปรแกรมได้บ้างนะครับผมมาดูด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายเขาก็จะมี left button right button มันก็จะมีเลขบอกกำกับอยู่นะฮะอยู่ในทุกๆปุ่มเลย ซึ่งถ้าเรากดคลิกเข้าไปเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีฟังก์ชันค่อนข้างเยอะมาก ก็จะมีอ่า right button middle button forward back scroll up scroll down three click fire key key combination บาบาบานะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยรายละเอียดจะค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะครับผมเราจะอธิบายแบบผ่านๆไปแล้วกัน คือสมมติว่าผมอยากเปลี่ยนเมาส์ตรง forward เนี้ยนะฮะก็คือปุ่มตรงนี้นะครับผมปุ่มตรงนี้นะฮะตรงนิ้วโป้งผมนี้นะฮะจะเปลี่ยนให้เป็นปุ่มอื่น ก็คือมาตรงนี้นะฮะเป็น three click ผมอยากให้เป็น three click ก็คือคลิก สาม ครั้งนั่นเองก็คือปักปักปักนะฮะกดปุ๊บกด apply ปุ่มนี้ก็จะเป็น three click นะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวผมจะเปิด Google Chrome แล้วก็ใช้ปุ่มนี้นะฮะ ปุ๊บเปิดขึ้นมาแล้วนะฮะสามคลิก คืออันนี้มันเหมาะกับตอนเล่นเกม เวลาเราอยากจะยิงปืนที่มันเป็น สาม ครั้ง หรือว่าอยากจะคลิกอะไรอย่างเงี้ยสามครั้งนะฮะ ก็สามารถใช้ได้ใส่ ดี พี ไอ บวกลบ loop ได้หมดเลยมัลติมีเดียก็มีกดเล่นเพลงต่อไป เพลงถัดไปหยุดเล่นเพลง mute เพลง เพิ่มเสียงนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็สามารถตั้งค่า ดี พี ไอ ล็อกได้ตรงนี้ผมชอบมากเลย มันสามารถกดปุ๊บกดค้างไว้ ดี พี ไอ มันก็จะไปตรงที่เราตั้งไว้ ดี พี ไอ ที่เราตั้งไว้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมใช้ ดี พี ไอ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ผมจะใช้ สองร้อย กดไปเลยฮะ สองร้อย นะครับ ดี พี ไอ ล็อก สองร้อย กด apply นี่ครับ อันนี้คือ หนึ่งพันห้าร้อย ยังไม่ได้กด ยังไม่ได้กดนะ พอเรากดปุ๊บ นี่ฮะ เห็นไหม ดี พี ไอ ไป สองร้อย ทันทีนะครับผม ตรงนี้เนี่ย คนที่ชอบเล่นเกมแนว first person แบบว่าใช้พวก sniper เวลาส่อง scope ต้องดัน ดี พี ไอ ต่ำๆทันทีอะไรเงี้ย น่าจะถูกใจมาก ๆ เลย ตรงนี้ปรับได้หมดเลย ผมขอข้ามตรงนี้ไปก่อน Macro Editor นะฮะ เรามาดูตรงโปรไฟล์นะฮะ โปรไฟล์นี้ก็เหมือนกันนะครับผมเหมือนกับเมาส์รุ่นอื่นๆของ EGA เลยก็คือสามารถตั้งโปรไฟล์ได้นะฮะ มันจะมีโปรไฟล์ให้ทั้งหมด สาม โปรไฟล์ด้วยกัน สามารถ Export Import ตัวโปรไฟล์ได้เอาไปใช้ที่เครื่องอื่นได้อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะฮะ มาดูด้านขวามือกันบ้างดีกว่านะครับ ตรงนี้เป็น ดี พี ไอ setting ตรงตัวเลยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการตั้งค่า ดี พี ไอ ทั้งหมดเลย ซึ่งตัวเมาส์เนี่ยมันสามารถปรับ ดี พี ไอ ได้ถึง หก ระดับด้วยกันนะครับผม โดยการกดที่ปุ่มนี้นะครับผม กดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยน ดี พี ไอ ในโปรแกรมเขาก็จะขึ้นบอกนะครับว่า ดี พี ไอ เนี่ยเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ สังเกตดูนะฮะ สีเขียวก็คือ ดี พี ไอ สาม คือ สองพัน นะฮะ มาที่สีเหลืองก็คือ ดี พี ไอ สามพัน สี่พัน ห้าพัน คือสีแดงนะครับผม ปรับได้ หก ระดับที่ตัวเมาส์โดยไม่ต้องใช้ Software นะฮะ แต่ถ้าเราใช้ Software ปุ๊บ เราจะสามารถปรับ ดี พี ไอ ได้ถึง หมื่น ไปเลยนะฮะ เราก็เพียงแค่ดันมาปื๊ดนี่ฮะหมื่นแล้วฮะ เมาส์ไปนู่นแล้วฮะ หายไปไหนแล้ว โอเค ปรับก่อน ปรับก่อนนะครับผม ดันกลับ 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 โอ้โห นี่ฮะ ตัวไฟบอกสถานะ ดี พี ไอ เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วเราก็เปลี่ยนสีเป็นสีที่เราชอบได้หมดเลยนะครับผม บรรทัดถัดไป ก็คือเรื่องของ Lighting ตรงตัวเลยก็คือการปรับไฟนั่นเอง ซึ่งตัวเอฟเฟกตัวนี้นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ Rainbow นะครับผม ก็จะเป็นไฟประมาณนี้ นะครับผม อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ แต่ถ้าวางกับแผ่นรองเมาส์นะฮะ EGA Type เอ็ม พี สอง นี่นะฮะ ก็จะเห็นไฟนะครับเป็น Rainbow ซึ่งสามารถปรับ speed ได้ อันนี้ speed อยู่ที่ หนึ่ง เราปรับไป สาม เลย เห็นไหมฮะ มันเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย นะครับผม สามารถปรับเปลี่ยนทิศทางได้อีกเหมือนกัน ตอนนี้มันเป็นไปด้านล่าง เราไปด้านบนบ้าง มันก็จะย้อนศรฮะ เห็นไหมฮะ อากลับ นี่ฮะ สามารถปรับลูกเล่นของไฟได้หมดเลยนะฮะ ซึ่งมีให้เลือกเล่นมากกว่า โอ้โห ดูดิฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าโหมดนะฮะ ไม่รวมปิดไฟนะฮะ มี เก้า โหมดให้เล่นนะฮะ ซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยสามารถปรับลูกเล่นนู่นนี่นั่นได้หมดเลย นี่อย่าง Steady ก็คือการทำให้ไฟอยู่สีเดียวอย่างนี้นะฮะ สามารถปรับได้ เนี่ย อ่า ผมให้เป็นสีนี้แล้วกัน แล้วก็กดโอเค เห็นไหม คือมันปรับได้หมดเลย แล้วปรับความสว่างได้อีก อ่ะ เอาเบาๆไปเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือร้อยสว่าง นี่ฮะ breathing ปรับได้ colorful teal neon นู่นนี่นั่น โอ้โห ซึ่งได้เยอะมาก แล้วก็จะปิดไฟก็ยังได้นะฮะ แต่ว่าผมจะบอกก่อนว่าตรงนี้ปิดไม่ได้นะฮะ ตรงโลโก้ของเรา แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ปิดไม่ได้นะ ต่อไปก็คือเรื่องของ mouse parameter นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลงลึกในเรื่องของฮาร์ดแวร์แล้วนะครับ มันจะปรับได้ทั้งหมด สาม อย่างนะ ก็คือ mouse sensitivity ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการ pointer ก็คือการเอาเมาส์เนี่ยไปชี้ในจุดที่เราอยากจะให้จิ้ม ต่อมาก็คือ scrolling speed ตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ speed จะอยู่ที่ สาม ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานนะครับ ถ้าอยากให้ scroll เมาส์เลื่อนเร็วกว่านี้ ดันไปเลยฮะ มันดันได้ถึง สิบ scroll one page ก็คือถ้าเราติ๊กไว้นะฮะ เราจะสามารถเลื่อนปุ๊บ มันจะไปอีกหน้าหนึ่งของเว็บไซต์ได้เลย ก็มี double click speed นะครับผม ตรงนี้ถูกตั้งไว้ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะ ก็คือ speed ในการ double click ตรงนี้นะฮะ ห้าร้อยห้าสิบ นี่คือมาตรฐานนะครับ ต่อไป polling rate ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญเลย ซึ่งเมาส์ gaming ทั่วไปตอนนี้จะสามารถดันได้ถึง หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะครับผม ค่า polling rate ก็คือค่าการส่งข้อมูลจากตัวเมาส์ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ยิ่งสูงยิ่งส่งข้อมูลได้ดี ต่อไปก็คือ debounce time นะครับผม ตรง debounce time เนี่ย มันจะถูกตั้งไว้ที่ สิบ millisec หรือ สิบ millisec ตรงนี้จะขึ้นเตือนด้วยนะ มีเตือนด้วยนะครับว่าอันนี้เนี่ยเหมาะกับผู้ใช้งานที่เป็นมืออาชีพนะครับผม เป็นฟังก์ชันที่เหมาะกับมืออาชีพนะฮะ อ่านข้อความก่อนนะฮะที่จะปรับตรงนี้นะครับผม ซึ่งถ้าไม่เข้าใจ debounce time นะฮะก็ search ใน Google ได้นะจ๊ะ วันนี้ผมจะไม่ขอยุ่งแล้วกัน เพราะว่าผมไม่ได้มืออาชีพขนาดนั้นนะครับ มาตรงนี้ดีกว่าก็คือเรื่องของการตั้งมาโครนะครับผม มาโครอยู่ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลย ก็จะหน้าต่างเหมือน การตั้งค่ามาโครเมาส์ทั่วไปปกติทั่วไปเลยนะครับผมหน้าต่างด้านซ้ายเนี่ยคือ macro list ก็คือรายชื่อมาโครที่เราตั้งนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็คือ key list ก็คือปุ่มปุ่มที่เราจะเซตมาโครจะอยู่ในนี้หมดเลย เราก็แค่กด new macro ครับ แล้วก็ตั้งชื่อไว้ ผมตั้งชื่อว่า ega zone แล้วก็กดโอเค มันก็จะเป็นชื่อมาโคร ega zone แต่ทีนี้เนี่ย มันยังไม่มีมาโครเข้าไปในโปรไฟล์ของมันนะฮะ เราจะมาใส่มาโครกันนะครับผมง่ายๆเลยนะฮะ กด start record ตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้กดปุ๊บ ega zone ปุ๊บ stop เราสามารถ ปรับปุ่มได้หมดเลยนะฮะ เซตค่า delay ได้นะฮะ ตรงนี้ใส่ค่า delay ได้เลย ระหว่างตรงนี้นะฮะ ใส่เข้าไปเลย ค่า delay ตึ๊ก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 แก้ไป อันนี้แล้วแต่ถนัดแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน ใน YouTube เนี่ยก็มีเยอะแยะเลยนะฮะ การตั้งมาโครใส่ปืนลูกซองรัวปืนนู่นนี่นั่น มาดูฟังก์ชันของมันนะครับผม Automatic Insert Delay ก็คือการใส่ delay อัตโนมัตินะครับผม ถ้าเราติ๊กถูกไว้เนี่ย เราพิมพ์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วแค่ไหนนะครับ มันก็จะใส่ให้นะฮะ อันนี้นี่เห็นไหม พิมพ์เร็วพิมพ์ช้ามันใส่ให้เองนะครับ บรรทัดถัดมาก็คือในเรื่องของการใช้มาโครแล้วนะครับผม Cycle until the key release ตรงนี้ถ้าเราติ๊กปุ๊บ มันจะทำให้มาโครนะฮะ ถูกใช้งานไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะกดเราจะยกปุ่มออก อย่างเช่นผมตั้งไว้ที่ปุ่มนี้ ปุ่ม forward ผมกดปุ๊บ มาโครจะรันไปเรื่อยๆ ถ้าผมปล่อยมาโครจะหยุด อีกบรรทัดหนึ่งก็คือ cycle until any key press นะครับผม คือมันจะวนไปจนกว่าปุ่มอะไรก็ตามในเมาส์ถูกกด นะครับ เหมือนสวิตช์เปิดปิดนะครับผม คือถ้าผมตั้งไว้ที่ปุ่มนี้ ปุ่ม forward นี้นะฮะ กดปุ๊บ มาโครจะรันไปเรื่อยๆ ผมไม่จำเป็นต้องถือเมาส์ถืออะไรนะฮะ ไม่ต้องจับไม่ไม่ต้องจับอะไรทั้งนั้นนะฮะ มาโครรันไปเรื่อยๆ ปึ๊บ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 กดปุ่มคลิกซ้ายปึ๊บ มันจะหยุดเลย ต่อไปก็คือ specify cycle time ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใส่จำนวนมาโครเข้าไปได้ จะให้มันกี่รอบก็แล้วแต่สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า รอบ ลงบรรทัดต่อมาก็คือการ insert event นะครับผมก็คือการใส่ event เข้าไปในระหว่างมาโคร อย่างเช่น keystroke แทรก delay เข้าไป แทรกคลิกขวา แทรกคลิกกลางนะฮะ ซึ่งมันจะทำได้ประมาณ ห้า อย่างนะครับตรงนี้ โดยประมาณนี้นะครับผมสำหรับมาโครผมก็ตั้งไว้แล้วนะครับผมอาทีนี้เราไปลองใช้งานกับมันนะฮะทีนี้เราต้องมาหาปุ่มใส่มาโครแล้วนะครับผมก็คือ หก ปุ่มนี้ เอาง่ายสุดก็คือปุ่มเลขสี่ปุ่ม forward นะฮะคลิกปุ๊บมาที่มาโครครับปุ๊บจะเห็นว่ามีมาโครที่เราตั้งไว้แล้วนะครับผมเรากดโอเค กดโอเคปุ๊บมันยังใช้งานไม่ได้นะฮะต้องกด apply ตรงนี้ก่อน มันก็จะเซฟให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาลองกันนะฮะ ผมตั้งไว้ที่ปุ่มนี้นะครับ ผมกดปุ๊บ เห็นไหมถ้าเรากดครั้งเดียว มาโครมันก็จะมาแค่นี้นะเพราะว่าเราตั้งไว้ว่า press until the key release นะครับผมก็คือกดค้างจนกว่าจะพอใจเนี่ย เราก็กดยกแค่นั้นเอง กดไปเลยครับปึ๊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 บนี่ฮะ เนี่ยผมกดอยู่นะ กดอยู่ ยกขึ้น หยุดละ มาลองฟังก์ชันต่อไปกันดีกว่า ฟังก์ชันต่อไปก็คือนี่ฮะ cycle until key press ก็คือไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะกดปุ่มอะไรก็ตามในเมาส์นะฮะ กดครับปึ๊บ เห็นไหม มันจะรันไปเรื่อยๆ ผมไม่ได้กดค้างนะ อ่าเราเราจะพอแล้ว เราจะพอแล้ว ผมคลิกซ้าย หยุด ปุ่มไหนก็หยุด คลิกขวา หยุด หยุด กดซ้ำที่เดิมก็ได้ หยุด กดเมาส์กลางนี้ก็ได้นะ หยุดใช้งานง่ายเข้าใจง่ายมากนะครับสำหรับเรื่องมาโครเนี่ยผมว่าตัว Software ของ EGA Type M3 เนี่ยทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับผมคือมันใช้งานง่ายจริงๆนะเข้าใจง่ายมากๆเลยนะฮะต่อไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นกับเกมดู ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะฮะนี่ฮะ
The team that collects the most cash wins.
มาดูกันนะฮะว่า การหัน เมาส์การ
Let's make sure that's your team.
อะไรอย่างนี้ของตัว EGA Type M3 เนี่ยมันเป็นยังไงกับเกมนี้นะครับผมตอนนี้ผมตั้ง
Open that supply box.
polling rate อยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์แล้วก็ใช้ ดี พี ไอ เนี่ยสีฟ้านะฮะ ดี พี ไอ อยู่ที่ ห้าร้อย นะฮะซึ่งต่ำมากนะครับ ดูในเกมนะฮะ
Box and open it.
นี่ อันนี้คือการสะบัดเมาส์คือมันง่ายมากนะเพราะว่าน้ำหนักเมาส์มันเบาพอน้ำหนักเมาส์เบาเนี่ยเราใช้ ดี พี ไอ ต่ำเนี่ยคือไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยในการหันนะครับ นี่แล้วก็ยิง
Supply box, get there.
นี่นะฮะโหลื่นปื๊ดฮะคือเราสามารถสเปรย์ได้แบบชิวๆเลยนะฮะถ้าเราใช้ ดี พี ไอ สักอย่างนี้ล่ะเราสเปรย์มันควบคุมยากใช่ไหมอ่าเราก็จะใช้พวก ดี พี ไอ ต่ำๆในการสเปรย์เพราะว่ามันขยับเนี่ยเราควบคุมมันง่ายมากนะฮะ
Good work.
ก็ประมาณนี้นะครับผมกับการใช้งานเมาส์ EGA Type M3 กับ Software นะครับผมใครที่สนใจสินค้าตัวนี้นะฮะก็สั่งซื้อที่เพจของเราได้เลยนะครับ EGA Zone นะครับผมทักเข้ามาที่เพจเราได้เลยนะครับผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นรีวิวตัวไหนนะฮะก็รอติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ